In two.
โอเค เดินมา น่าจะเป็นเมืองใหม่แหละ เออ เมืองใหม่แหละ หวังว่าจะมีอะไรเจ๋งๆ นี่ไง ถนนที่สามละ โปเกบอล แต่การที่เราจะเอาไปได้เราต้องสู้ไอ้นั่นก่อน ดูสิเลือดโปเกมอน โอเค เต็ม มา นั่นไงทักเราแล้ว อ่า ยินดีต้อนรับสู่ถนนที่สาม ดูซิมันจะเอาตัวธาตุอะไร สายฟ้า น้ำแพ้สายฟ้า เอาไงดี เลียไปก่อนแล้วกัน นี่แน่ Thunder Wave ติดชา โอ้ไม่นะ อย่าชาเลย มันถอน แล้วมันเพิ่ม attack เกมไม่ชานะ ชากูโกรธนะ อย่าชา ลด defense โอเค ไม่ชาชนะละ โอ้ย เกือบแพ้แล้ว เวลสิบสาม อ่า นี่ฉัน นี่ฉันชนะเหรอเนี่ย โอ้ไม่ ฉันแพ้ easy แต่เราจะเข้าไปเอานั้นยังไง เออ โอ้ไม่นะ ตัวอะไรเนี่ย หมา ตอนนี้เรายังสู้ไม่ได้ เราติดชาอยู่ โอเค เดินเข้าไป ได้ ได้อะไรอ่ะ อืม เหมือนจะเป็นที่แก้ชา เออ ก็ ก็ยังไม่ใช้ เราห่วงของ โอ้ โอ้พระเจ้า นั่นมันแกะ ถ้าเกิด เราควรจะมีโปเกมอนตัวที่สองก็ เออ จับแกะแหละ น่ารัก นอน นอนแกะน่ารักมาก หรือไม่เอาดี ฮึม หรือว่าเราควรจะเอาโปเกมอนตัวอื่น แต่ถ้าเกิดมันออกมาอย่างนี้แล้วก็ ฮึม อาจจะรอตัวอื่นแหละ เพราะเราเผื่อฆ่ามันทิ้งไปแล้ว มัวแต่คุยเพลิน โอเค ดูสิเออ เฮ้ย ตัวนี้ สิงโตต้องได้ อันตัวนี้ต้องจับ โอเค อย่าติดชานะ เออ อย่าฆ่ามันตายนะ อุ้ย โอเค เรามีโปเกบอลหรือเปล่า อันนี้โปเกมอน เราต้องกดกระเป๋า มาสเตอร์บอล ใช้เลยโปเกบอล ฉันเลือกนาย นี่เน่ ได้เหอะติด ไม่ติด ติด เฮ้ย เฮ้ย ติดเถอะ yes โอเค เราได้เพื่อนร่วมทีมมาแล้ว ให้ชื่อมันไว้ว่าเราจะไม่ตั้งชื่อโปเกมอน หรือว่าถ้าเกิดใครอยากให้อ่าโปเกมอนผมชื่ออะไรต่อไปก็คอมเมนต์มานะ โอ้ชิตทัก นี่ตัวอะไรอะ หมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรเรามีกบ และกบเราจะเลีย ชา โอ้ชิดแล้ว เอาไงดี เอาไงดีมันชา เอองั้นมึงตัวใหม่ กูเชื่อทำได้ ไปเลย อ่าน อ่านออกเสียงไงวะ ลูกี้ตั้งชื่อดีกว่า มีชนกับลีน อ่ะ ชนไป นี่ เจ็บละสิ หอนเหรอ ชน ชนไป นี่ แรงคลิด้วย โอ้มาชนกลับ ไม่ โปเกมอนตัวใหม่ฉัน แก แกไม่มีสิทธิ์ อ้าโปเกมอนกูชา แกไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายโปเกมอนฉัน นี่เนี่ย ฮ่าฮ่าแพ้ไป ต้องการจะสลับโปเกมอนไหมโปเกมอนอีกตัวมันอุฟไปแล้วอะสลับไม่ได้ นี่ บาโบไป นี่เน่ แพ้ไป ชนะแล้ว easy จังเลย มีสองทางให้ไป ระหว่างป่ากับทางธรรมดาไปทาง ไปทางป่าดีกว่า โอ้ ตัวอะไรอะสิงโต สู้ไม่ได้อะโปเกมอนติดชาอยู่ ถ้าสู้อยากสู้สู้ไปแล้ว เฮ้ยร้อยฉันไม่ติดชากว่าเธอแกเจอดีแน่ หมา อู้ที่นี่จะเลี้ยงแต่สัตว์สี่ขาเนี่ย ทั้งแกะทั้งสิงโต ทั้งตัวอะไรไม่รู้แล้วก็หมา ได้เวลาเดินทาง โอเค คงไม่มีอะไรแล้ว นี่ ขึ้นไปเลย โอเค เจ๊ขอ ขอ reset โปเกมอนหน่อย ดีมากเจ๊ ดูซิสำรวจหน่อย อันนี้อะไร คุยได้ไหม อ่านไม่ออกอยู่ดี อันนี้ อันนี้คือเครื่องอะไร เหมือนจะเป็นที่เก็บโปเกมอน แล้วอันนี้อะไรอะ Welcome to เฮ้ย อันนี้ตัวขายของมีโปเกบอล ยา ซื้อยาแบบ สักสองอัน มา โอเค ขอบคุณมาก ไปแล้ว บอกเลยว่ายาเนี่ย เป็นอะไรที่น่าจะสำคัญมากๆ เพราะว่าโปเกมอนเรามันบาดเจ็บบ่อยเกินไป เอาง่ายๆคือมันยังไม่เก่งพอ เราต้องลงไปสู้กับไอ้นี่ โอ้ โปเกบอลอีกแล้ว คุณเจอควิกบอล แล้วก็เก็บควิกบอลใส่กระเป๋า ควิกบอลทำอะไรได้อะ โปเกบอล มันเหมือนจะบอกว่า ยิ่งเราจับโปเกมอนไวแค่ไหน แล้วก็ยิ่งมีโอกาสจับมากแค่นั้น แต่จับโปเกมอนไวนี่หมายความว่ายังไง เหมือนผม เฮ้ย ลากได้ งั้นลากไว้ข้างหน้าไป โดนท้าสู้อีกแล้วเหรอ นี่ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าแกคือตัวอะไร แต่น่าเกลียดมาก เวลเก้าเลยเหรอ งี้จะสู้ไหวไหมเนี่ย ดีไป นี่ ชนเจ็บมาก อู้ อันนี้เจ็บจริง เหมือนมาเจอมีโปเกบอลตัวเดียวเอง นี่ชนไป โอ้ย แรงจังวะ เปลี่ยน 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 ฟอกกิต ฉันคิดว่าแกต้องสู้มันได้อย่างแน่นอน โอ้โห โรเอา damage แรงมาก ฟอกกิตเชบับเบิ้ลไป นี่ แรงเหมือนกันนะ โอ้ ตายเลย โอ้ไม่นะ ฟอกกิต โอ้เย่แล้ว เอาไงดี เอาไงดี ลีนี่คืออะไร บอกว่า defense ลดลง โอ้ shit แพ้เลย โอเค ฉันกลับมาใหม่เลยฉันจะแก้แค้นแกฟอกกิดเลียมัน โอ้ไม่นะเลียเป็นอะไรไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เย่แล้ว เออ เอาไงดี นี่ใช้ bubble ไป นี่ คลีด้วย ใช้สปิริตทำฮะ คืออะไร หุยลดลดไอ้นั่นไปสี่เลยอะ นี่เน่แกจะแพ้แล้ว อุ้ยมันชนไป เราสปีดมารับ damage ก่อนดีกว่า ไปเลย ชิน ชื่ออะไร อ่านไม่ออก มัน buff defense งั้นแกก็ต้อง defense ไม่ดีกว่าชนไป นี่ แกจะแพ้แล้ว ชินกูก็จะแพ้แล้วเพราะฉะนั้นอ่าไม่น่าเอามันเอามาดอกเลยเลยมันยังไม่เก่ง ชินก็มา แล้วฟอกกิตมา โลเอา คือแกน่ะโลเอาพลาดแล้วละ ใช้ไปเลย bubble นี่เน่ เป็นการแก้แค้นที่ง่ายซะจริงๆฟอกกิตเวลสิบสี่ เรียนรู้ที่จะใช้ water push water push เหรอเอามาเอามาแทนอะไรดี เอ่อ เอามาแทนตี หรือ quick attack quick attack น่าจะจำเป็น เอาวะ นี่ เรียนรู้ที่ใช้ water push แล้ว น่าจะแรงมากๆแน่เลย โอ้โห โอเค ได้เงินมาสองร้อยแต่เสียไปร้อยหนึ่ง แล้วก็โปเกมอนกากเลือดทั้งคู่ โอเคคุณเราจะต้องน่าจะต้องไปสู้คุณผู้หญิงคนนี้แล้วมาคุณผู้หญิงสู้กัน เออเออ นี่มันเมืองสายฟ้าหรือไงเนี่ย เจอตัวธาตุสายฟ้า เออชาร์จนี่คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันแต่ชนไป นี่ นี่ใช้โกลวาโอ้ยไป attack รถชนไป นี่ ใช้โกลอีกแล้วโอ้โหงั้นงั้นเปลี่ยนดีกว่า มันจะตีเบาเกินไปละ มาเลยฟอกกิต ใช้โกล attack รถไม่เป็นไรเรามีท่าใหม่ water push ฟอกกิตใช้ water push นี่นี่โหโคตรแรงตายเลย โอเค มันให้เปลี่ยนโปเกมอนงั้นเราเอานี้มาดีกว่าจะลองใช้ชาร์จ สิงโตงั้นใช้ชาร์จเลย มันชนแล้วว่าคิดเข้าชาร์จ ชาร์จกำลังชาร์จ power แล้วไงต่อชนไป ชาร์จแล้วชนนี่นี่ น่าจะไล่เปลี่ยนฟอกกิตมาใช้ water push ตุ้มเดียวตายดีกว่า มาเลยฟอกกิต มุติชา เย่แล้ว เย่แล้วมันหอนมันจะเพิ่ม attack ให้ตัวเองไว้นะ ไว้นะอย่าอย่าช้าสิ หอนเคไม่ช้าแล้วนี่ดี พวกแกน่ะไม่ยอมโจมตียังไงล่ะ โอเคแล้วเราก็สู้หมดแล้วแล้วไงต่อ เหมือนเราน่าจะต้องไปไหนเอาเป็นว่าไปฮิวก่อนเลยกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องไปที่ไหนเพราะฉะนั้นเราต้องไปฮิว นี่เข้าฮิวมาเลย โอเคขอบคุณที่ฮิวให้ โปเกมอนโปเกเด็กกระเป๋า ดูสิโปเกมอน มูวิด ชาร์จทำอะไรได้ เอิม มันทำอะไรไม่ได้นอกจากทำให้โจมตีไม่เร็วก็แรงขึ้นแหละ แต่น่าจะต้องเข้าไอ้นี้แหละมันดูใหญ่ดี โอเค เอ้ย นี่ยิมเหรอเนี่ย โอเคงั้นที่แจ็คพูดเมื่อ อี พี ที่แล้วก็น่าจะจริงว่าเราอยู่มันจะต้องไปเอาเข็มขัดจากยิมอื่นๆโอเคมาสู้กันเลย
Hi, I'm gonna need to see some skulls before letting you through.
นั่น ทักกูอีก มาสู้กัน
Let battle.
นี่ หมาป่าเจอชินหน่อย มีแค่ตัวเดียวงั้นเอาฟอกกิตออกมาดีกว่า ไม่น่าชินไว้หน้าเลยเพิ่งรู้ว่าไว้หน้าแล้วมันจะออกก่อน หอน โอเคมันหอนเดี๋ยวเราใช้ Water Pulse เลย ตาย วิไม่ตาย จีสมันไม่ตาย Water Pulse อีกรอบ โอเคตาย เวลอัพ
Look like you're okay to go through.
โอเคไปต่อ เออไปไปไม่ได้อะ puzzle เหรอโอ้โอโอเค puzzle ทำไง puzzle ให้เต็มหรือเปล่า เฮ้ยโอเค puzzle
Hey, stop. Can you move on the dance floor? Let's see what moves you have in a battle first.
ไอ้บอก ยิมต้องมี puzzle ด้วยเพิ่งรู้ โอเคมาอีกแล้วโอ้ยกู กูชินมาทำไม อันนี้ลองใช้สิ ลด attack คู่ต่อสู้ เราแต่มันลด defense เรา ฟอกกิตมาดีกว่าฟอกกิตน่าจะมีประโยชน์สุด โอ้ยมันมันลด defense กูอีกแล้ว Water Pulse นี่เน่ มันจะตายแล้วงั้นก็ใช้ Quick Attack ไป นี่ การโจมตีที่รวดเร็ว ให้สลับโปเกมอนเอาไอตัวนี้มาเพราะเป็นท่าสายฟ้า อย่างน้อยฟอกกิตเราก็จะได้วิชา แกะแกะทำอะไรได้ โอเคลด defense แล้วค่อยเอา Water Pulse มาตู้มทีเดียว มันลด attack เราไม่เป็นไร เอาฟอกกิตมาเลย ชีดเข้า back ไปเลยฟอกกิต Thunder Wave ช้า โอ้ไม่ไปนะ เอาไงดีช้าแล้ว Water Pulse ติช้า โอ้ย หวังว่าแกจะ Thunder อู้ Thunder Shock โอ้ตีแบบแรงด้วยธาตุน้ำแพ้ธาตุสายฟ้า นี่นี่ โอ้ยฟอกกิตแกจะต้องสู้ด้วย นี่แหละ Water Pulse ง่ายจังเลย
Those were some interesting move. I have to take note of them.
โอเคเหมือนเราจะต้องไป เอ่อ เราจะต้องไปโรงพยาบาลแล้วล่ะ แต่ต้องแก้ puzzle นี่ก่อน อ้าว ฮะอ๋อ เข้าใจละ ถ้าเกิดเราไม่ได้เราก็แก้ตามมุมไปเลย นี่ โอเค โอ้นั่นน่าจะเป็นบอสแล้ว และนั่นน่าจะเป็นเข็มขัด ก็ผมขอไปญาติไปฮิวก่อนเดี๋ยวผมมา เฮ้ย นั่นไงหัวหน้ายิมอยู่ข้างหน้าแล้ว เข้ามาสิ
Hello, I'm Chad the Creator
สวัสดี ฉันชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
and leader I D
U R S G J
สร้าง
J V L S.
V T U I.
โอเค ฉากสู้บอสชัดๆเลย gym leader ไม่ ไม่ โอเค โอ้ เราเวลน้อยกว่าเย่แล้ว เออ เอา เอาฟอกกิตมา อย่างน้อยฟอกกิตก็น่าจะมีประโยชน์กว่า ใช่ เออ ชนมา ไม่เป็นไรหรอก แต่ฉันมี Water Push นี่ แรง แต่ลดไปได้แค่ครึ่ง อุ้ย Charge Beam โอ้ แรงมากเลย นี่ อ่าถ้าโดนอีกทีกูตายแน่ โอเค เอาปิกาชูมาเลยเหรอ งั้นรับ damage ไป ฟอกกิตจะตายอีกแล้ว มียาปะวะ เออ นี่มียาอยู่ poison ใช้ให้ ฟอกกิต โอเค ปิกาจูจะ Charge Beam ไม่ค่อยเป็นไรเพราะฉันน่ะ เป็นธาตุสายฟ้า ปิกาจูใช้ Quick Attack นี่ชนมัน ชนไปเรื่อยๆ ปิกาจูใช้ Quick Attack อีกแล้ว โอ้ย ชนไป โอเคไม่น่าไหวแล้ว ฟอกกิตออกมาได้เลย ตีมาเลย Charge Beam อ๋อมาใช้อะไรตอนนี้เนี่ย ปิกาจู attack เพิ่มขึ้นด้วย ปิกาจูไวกว่าใช่เพราะใช้ Quick Attack นี่เน่ Water Pulse ตายเลย ก็แรงมากบอกเลย โอเค เวลสิบสามแล้ว อะไรอะใครเรียนรู้ที่จะเรียนอะไรเอ่ย ไหนดูสิ เฮ้ย ถ้าสายฟ้าเอามาแทน แทน แทน แทนนี่แล้วกันเรียน เอามา ทาดา เรียนรู้แล้ว
You beat me four and square.
โอเค
Maybe I should have played a different beat.
เฮ้ย อะไรอ่ะ ฟอกกี้จะอีโวเหรอ
What Froakie is evolving?
เฮ้ย อย่าอีโวงี้นะเว้ย เอ้ย เอ้ย นั่นไงอีโวเร็ว กลายเป็นตัวอะไรอ่ะ กลายเป็น ฟอกกิต กลายเป็นฟอกการเดียน
Frogadier.
ทำไมมึงน่าเกลียดกว่าเดิมวะ
Well, congratulations on your victory, trainer. It is my pleasure now to present to you your first gym badge.
นี่ได้ยิมมาแล้ว ได้เข็มขัดยิมมา แล้วอู้
I would also like for you
จาน อะไรอะได้ ที เอ็มห้า
to take this T
เจ็ดมาด้วย
M as a gift for your victory.
เอาไว้เรียนรู้ Charge Beam
Bye bye.
โอเค เดี๋ยวดูสิกระเป๋า นี่ไง ที เอ็ม ได้ Charge Beam มา นี่เรียนใส่ให้ตัวนี้เลย Charge Beam ใช่ โอเค Charge Beam เอามาแทนเลยดี เอามาแทนชน โอเค บอกเลยว่า เข็มขัดนี้มันได้ มาง่ายจริงๆเลย
Oh hey tutor.
เฮ้ยโอ้ย TUTOR นี่นี่นายได้เข็มขัดแล้วเหรอ เออเออช่างมันหยุดบ่นแล้วก็เข้าไปสู้กับมัน แกเข้าไปสู้กับมันแล้วแกจะรู้ว่าปิกาจูมันโหดมาก โดน Water Pulse ไปครั้งเดียวตายเลย ไม่มันโดน Tackle มาก่อน แต่ไม่เป็นไร เดินตรงต่อไป โอเค น่าจะใกล้ถึงละ แค่ข้างบนนั้น อะ แล้วกูจะไปไงเนี่ย อ่า เหมือนต้นไม้นี้เหมือนจะตัดลงมาได้นะ เอาเฮ้ย เอาลุง เคมันจะสอนโปเกมอนเราตัดไม้นะ ไอคนเนี้ย แล้วมันก็ให้วิดีโอการตัดไม้ของโปเกมอนมา ให้ให้ฟอกการเดียนเราเลย แพ้ฟอกการเดียน โอเค เอาอันไหนออกดี ขอโทษนะ Quick Attack แต่ Cut น่าจะมีประโยชน์กว่า เฮ้ย Quick Attack กู อือเศร้าเลยอ่ะ นี่เน่ตัดเลย ล้ม เอาไม้ไม่ล้ม แต่ไม้หายไปเลย โอเค เหมือนเราจะต้องไปต่อ Let's go let's go ไปกันเลย